สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเสิร์ฟบุญกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาทำบุญกันที่วัดสังกระต่ายอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะครับ ซึ่งวัดสังกระต่ายนี้นะครับจะเป็นวัดร้างนะครับ ซึ่งคงเหลือไว้แต่พระอุโบสถนะครับ นี่ก็จะเป็นป้ายประวัติโดยย่อของวัดสังกระต่ายแห่งนี้นะครับ วัดสังกระต่ายนะครับ เป็นวัดเก่าแก่นะครับ คาดว่าน่าจะถูกสร้างสมัยก่อนอยุธยานะครับ มีอายุกว่า 400 ปีด้วยกันนะครับ ด้านนี้นะครับก็จะถูกตกแต่งจัดเรียงไว้อย่างสวยงามนะครับ มีรูปปั้นเจ้ากระต่ายนะครับ ตั้งไว้เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของวัดสังกระต่ายแห่งนี้ด้วยนะครับ เราก็จะมาทำบุญดอกไม้ธูปเทียนและแผ่นทองกันก่อนนะครับ สามารถร่วมทำบุญกันได้ตามกำลังศรัทธานะครับ ภายในพระอุโบสถของวัดสังกระต่ายแห่งนี้นะครับ มีด้วยกันทั้งหมด 3 ห้องนะครับ ในห้องแรกจะประดิษฐานองค์หลวงพ่อแก่นนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบสักการะขอพรกับหลวงพ่อแก่นด้านในกันนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาในพระอุโบสถของวัดสังกระต่ายแล้วนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นห้องแรกของพระอุโบสถนะครับ แล้วก็จะประดิษฐานองค์หลวงพ่อแก่นนะครับ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำพระอุโบสถของวัดสังกระต่ายแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวเรามากราบสักการะขอพรกับท่านกันครับ หลวงพ่อแก่นนะครับ ท่านเป็นพระพุทธรูปปางนาคปกนะครับ ซึ่งท่านจะประดิษฐานอยู่ภายในห้องแรกของพระอุโบสถของวัดสังกระต่ายแห่งนี้นะครับ ถึงแม้ว่าพระอุโบสถของวัดสังกระต่ายแห่งนี้นะครับ จะไม่มีหลังคา แต่กลับมีร่มเงาของต้นโพใหญ่นะครับ แผ่ปกคลุมทำให้บรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยนะครับ ผมก็จะพาทุกคนมาปิดทองที่องค์หลวงพ่อแก่นนะครับ และก็กราบสักการะขอพรกับองค์หลวงพ่อแก่นไปพร้อมๆกับผมได้เลยนะครับคำบูชาขององค์หลวงพ่อแก่นนะครับ ตั้งนะโมสามจบแล้วว่าต่อด้วยอิสังวาสุนะชาริติประสิทธิเมนะครับ แล้วก็กล่าวขอพรกับองค์หลวงพ่อแก่นได้เลยนะครับ ผมก็ขอให้ทุกคนสมปรารถนาดังใจทุกประการเลยนะครับ สาธุครับ ถัดมาภายในห้องที่2นะครับ จะเป็นห้องที่มีขนาดใหญ่นะครับ จะประดิษฐานพระประธานทั้งหมด 3 องค์นะครับ ประกอบไปด้วย องค์หลวงพ่อวันดี องค์หลวงพ่อศรีและองค์หลวงพ่อสุขนะครับ ท่านเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่มีความเก่าแก่อยู่คู่กับพระอุโบสถของวัดสังกระต่ายแห่งนี้มาอย่างยาวนานนะครับ องค์ตรงกลางนะครับ ท่านมีนามว่าหลวงพ่อวันดีนะครับ ซึ่งท่านจะเป็นพระประธานองค์ใหญ่นะครับ ส่วนองค์ที่อยู่ทางด้านขวานะครับ ท่านมีนามว่าหลวงพ่อศรีครับ จะองค์เล็กกว่าหลวงพ่อวันดีนะครับ ส่วนที่อยู่ทางด้านซ้ายนะครับ ท่านมีนามว่าหลวงพ่อสุขครับ ท่านก็จะองค์เล็กกว่าหลวงพ่อวันดีครับ นามขององค์หลวงพ่อทั้ง3นะครับ เมื่อรวมกันนะครับ ก็จะมีความมงคลมากนะครับ นั่นก็คือวันดีศรีสุขนะครับ ถัดมานะครับ ผมจะพาทุกคนไปยังห้องที่3ห้องสุดท้ายของพระอุโบสถนะครับ ภายในห้องที่3ของพระอุโบสถหลังนี้นะครับ ก็จะมีรูปปั้นของปู่โสมนะครับ กับรูปปั้นของพญานาคราชนะครับ ไว้ให้เราไหว้สักการะกันนะครับ ส่วนผนังของพระอุโบสถนะครับ ถึงจะชำรุดแตกหักไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังคงสภาพอยู่ได้ เพราะมีรากของต้นโพยึดผนังโบสถ์เอาไว้นะครับ เลยทำให้ยังคงสภาพไว้ได้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยมานะครับ ผมอยากจะเชิญชวนให้ทุกคนได้เข้ามาชมความงามความมหัศจรรย์ของพระอุโบสถของวัดสังกระต่ายแห่งนี้ด้วยตัวท่านเองนะครับ วันนี้ผมคงต้องขอลาทุกคนกันไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ